สวัสดีจ้ามาพ้อกันแล้วนะคะกับน้องบัวแซบ...ไทบ้านนะคะเนาะ มื้อนี้ที่พาออกไปล่าหอยเลยค่ะเบิ่งทีมเขา เว้ยเว้ยเว้ย
บางก็ได้มันที่เดียวดี งานที่
ที่พาไปงมหอยเลยค่ะ
ผู้มัน
สวัสดี
สวัสดีค่ะไปงมหอยจูทุกกันเด้อจ้า
ไปงมใส่ยาย
ไปพูดลัดตั้งนาวพูดละ
โอเค เอายายเหี่ยวเด้อ
เดี๋ยวกำลัง หากำลัง
ทีมเพิ่นนะคะยายจันน้ำล่า อันนี้ยายเหี่ยวแวะรับยายเหี่ยว
หอยได้จ้ะเด้อ มาไปงมหอยได้ค่ะเด้อ ไป
ทีมเขาอะ
ก็ได้ใจหมอกแล้ว
มีทางเขาที่ออกไปด้วยค่ะ อากาศดีดีพี่น้องแดด แจ่มเลยมื้อนี้ อากาศดีดีเหมาะแก่การไปลงน้ำค่ะแดด อันนี้คือนาเฮาเด้อค่ะพี่น้อง ที่เลยนาเฮาไปเขางามอยู่เด้อค่ะ จะมีเพิ่นกู้มัน เตรียมการที่ลง
เอาของไว้ก่อน
เตรียมการที่ลง
เตรียมการที่ลงหวยแล้วเด้อจ้า
ลงนี่บ่ยาย
ลงนี่ละไปทางนี้
จ้ะ
ลึกกว่าในระดับ จ้า
ทางไปเลิกเลยเด้อ
ไปหาหมอ
เตรียมตัวลงค่ะ ได้ท่าลงแล้วค่ะ
ถ้าแม่นอยู่อันสานไปป้าหญ้าพุ่นมันผัดบ่ฟัง ค่อยลงไปเรื่อยๆ บ่เห็นหรอก
อาวุธนะคะ ของผู้ละน้อยละน้อย ค่อยลงได้ยาย
แผล แผลมาฝั่งนี้ มันบอก ลายนะ กับ
ได้ละได้ละ
หอยลายก็มีค่ะหลายๆค่ะ
ได้ละ
มา
โอ
งมน้ำกันเด้อค่ะเด้อ
้ เออ <laughs> มัน
หอยกับจี้ก็มี
อืม
ทั้งจี้ทั้งลายทั้งจุ๊บ
<laughs> หลายกษัตริย์ <laughs>
หลายกษัตริย์ ลูกมันดีๆด้วยหอยกาบ แต่หลาย มีทรงมีหลายแท้ หลายหลายหลายค่ะ แต่ว่ากาบพ่อเดี๋ยวที่แรกอ่ะ
โอ้ย
แต่น้องเอ้ยหัวงามพ่อ หัวนึงก็อยู่เทิงโคก
หอยยังยาย
เทิงโคกก็
หอยยังยาย
เดี๋ยวเด้อมีจุกออกก่อน
กาบ
โอ้ย บ่เหลียวเนาะมันสิกว่ะ
หอยกาบ โอ
หอยกาจี้
้ <laughs>
ไปทางคุณก็ได้
อันนี้ห้วยนะคะ
คุณคือดู
น้ำกว้างกว้างนะพี่น้อง
ลุกไปแล้ว เดี๋ยวหาตะวินก็ไม่เห็นเลย
งามงามน้ำใสดีดี
โอ้ยมันก็น้อยๆพอดอก
<laughs> มีการเลือกได้
หลาย
<laughs>
หอยลายน้อยๆน้อย
น้ำใสใสพี่น้องห้วยงามค่ะ
พูดอ่ะ โอ้ยใส่มาเอายากเท่าหรอคะหากไม่ ค่อยไปข้างพี่ก้อนบอกค่อยไปพุ่นน่ะของจังไหน ไปทางตะวันตกก่อน
เจรจากันค่ะ
ไปตะวันออก แต่ว่ายายช่วยหัวลงหัวมือหัว ฉันได้หัวเดียวแต่ว่าต่ำมือคนอีกเนาะ จำคักๆเนาะ หัวใหญ่ๆหัวเอ้ย
ไหน
พูดอ่ะ
โอ
โอ้ยเนาะมาเจอก็เพิ่นแค่เนาะเหยียบเพิ่นก็บ่
้ ม่วนเด้อพี่น้อง
พอดีพอดีนะพูดอ่ะไอ้
ม่วนแบบไทบ้านเขาเด้อค่ะหากินน้ำกันเดอะแก๊งนะคะ
ก็ตายเลย พอแล้วอันนี้สองหัวเฮี้ยงกันเลยว่ะ
แหม
โอ้ยงามหลาย
เพิ่นแล้วมันยายจันมัน
มันหลายบัดนะ ไปน้ำกันที่ละเฮาผู้ด่าโอ้ยยังบ่เห็นนะน้องล้มไม่นอน
ใช่บ่ลงพุ่นเนาะออกก่อนได้บ่
ได้ มา
ไปใส่ก็ได้ออกตะก่อน
เออ บ่ได้ว่ากัน
<laughs>
น้ำแล้วเขา
โอ้ยพ่อตาจะก้อนหิน
เออไปทางพุ่นหัวงามเนาะ
ไปพุ่นกันเนาะพอเขาโค้งพุ่นดีบ่เชียงบายบายพอดีเด้อ
กลับบ้านพอดีเหรอ นี่กลับบ้านซะเนาะ
เดี๋ยว งัดจากเขากัน
<laughs>
งัด
ไปจ้า
เอาตังงัดตังงัดตังงัด
หลายเขามันก็น้อยโพด หลายเขาก็ได้
หลายบ่ไปทั้งหัว
โอ้ยกูพ่อหอกลับ
หอยกาบมันนั้น
หอกลับมันตายแล้ว
หอยลายเขาน้อยน้อยเนาะ
เออมองนั้นหลายด้วยไม่ชิดมองสันยุที่แรกนะ
ก็น้อยๆก็อันนั้นดีได้อล่ะ
เออน้อยๆหักติ่มปะ
เหนียวหูหอยลายได้อน่ะ
ไม่ใช่เก่าแล้วคำเข้ามา ไปหัวที่ร้องคำเข้ามาคือจังได้คำเข้ามาคือจังเอาใช่ปะ
เดี๋ยว
เออ
อันนี้เพิ่นเอิ้นห้วยหยังยาย
ห้องแสง
อ๋อห้องแสง
ห้องแสง
พ่อมองเดียวจ้ะ บ่มีหอยไป
ห้วยมันเป็นดีเป็นตาลงอยู่เนาะ
ไปแล้วไม่คิดไป
เพิ่นได้ ลายหอยเด้อ
กวนเพิ่นก็ได้ว่าเฮาออกก่อนเนาะคือบ่เห็น
เขาตีมันขึ้น ตีบ้าตีมันเสียดอยู่ที่ดินว่ะ
บาตี
มันบ่ถือเนาะ โอ้ย
มันจีมันจีหอยอ้วนดีดี
เป็นน้ำหมานไฟมันมัน
หอยกาบเอาไปลาบด้วยค่ะเด้อ
คิดเมนูพอ
ไปคิดไปเขา ความสุขของคนอีสานก็มีอย่างนี้แหละ
ทำ ขอต้องหูโบโบแท้ เอาหูนี่ก็นะ
โบแล้วเพิ่น
มันก็อยู่ใกล้กันนี้ได้นะ ไม่ใช่กระโบนี่ดิ
โอ้สุกกระสุกหูโบ
ถูกเนาะ ได้ค่ะ ได้อีกแล้วค่ะ
แต่เจ้า
อีกกับที
หอยอีกับ่ขี้
โอ้ยหัวจูดตายมันน้อยไงก็
ยังไง
น้อยไงก็ รุ่นนี้เอาพ่อเขา
มาเนอะ
ป้าหอยลาย กำลังเป็นลูก
โอ้ยจะบาหน่อยเด้อเขา
น้อยก็อ้วนเด้อคันมันอยู่หั่นนะ
ทำไมพวกข่อยเอาเบิดเด้อ
เนี่ยซ้ำเนี่ย
น้อยโพด ขาเด้อขาขา
แบ่งเป็นไรไปซ้ำนี่ก็ได้ ก่อนเด้อเว้ย
ออกก้อนมันโตดู
มีเคล็ดลับเดี๋ยว
รับแล้วมัน น้ำใส่สักที่มันจะได้ งุ้มแต่แค่มันได้อาบกันน้ำ
หอดแต่อีหลานมิ้นละน้ำก็ได้
โอ้ยคือทอดหอมแต่มือแรงแบบที่พ่อลอยนั่งอยู่บ้าน เอานั่งมากับไปพวกเจ้าตามหานางมิ้นได้ว่าเด้อ โอ้ยไปก็มีแต่อ่าวประเทศนอกเนาะ ไปหยับไปดู โชคได้ผู้เห็นอยู่ มันรุ่นนี้ใครเนาะเนี่ย
เออ
เออนะ
เออหัวงามหัวงาม
บีบน้ำแตกบ่
รุ่นนั้น
โอ้ยจังไหนมา
คัดเอานะ
จังไหนเพิ่นมาล่างหอยเพิ่นมาจันได้เครื่องของเนี่ย
ได้อีกก็ได้ห้อยของว่าไม่
เฮ้ยตามไม่คิดอย่างนั้นมันจะเรียนเครื่องถิ่นแล้วคัดออกมาไว้
สารคัดอีกอ่ะ มันฉีกบ่พอ
ไปพุ่นบ่
หอยกาบพวกกินได้ก็ได้
ไป
ไปทั้งพุ่นก่อน
หอย
ไปตกหอยกาบแห้งเนี่ย หอยลายก็หลายอยู่ดอกมันหอยลาย
กลับมาเป็น
ลอยน้ำแข่งกันไปดู
โอ้ยก็พอกร้อยดีให้ร้อยไปร้อยมาร้อยเมียมันยัง แต่ยางขึ้นกันถ้าฟังก็ได้ยินกันขึ้นเนาะ ไปเบิ่งเอาก็สิ หวานที่นี่
มาจังซี่มันตามมานะ
แต่หัวหน้าทีม
เป็นหยังมาวนอยู่แต่หม่องเดียวเนี่ย
หัวหน้าทีมพาไป
ท่านเขาก็
ผู้ใหญ่เห็นว่าดีลูกน้องก็ว่าดี ผู้ใหญ่พาลาออกลูกน้องก็ลา ที่อยู่โดนมาได้
โรงเรียนแต่ที่ว่า
ของโรงเรียนอันของ
ไปไปเรื่อยไปมางมกันไปกี่เก้าถูกแท้
มันหมาน
ทำบ่เป็นเรื่อง อันนี้ขันน้อยใหญ่
ไหนโชว์หน่อย หอยอย่างน่ะ
หอยลาย
อ๋อ แม่เขาเตีย
แม่เขา
เป็นทางทั้งสองฝั่งห้วยเด้อค่ะทางเที่ยว เป็นดีอยู่
อ้าวตกตกตกเตะรถที่เก็บให้หรอก ยังไง ไป
ไหนยาย
ออกปากเนาะ
โอ้โหตา
ปากก็พอด่าคนก็คนก็แบบ
เมียบ่ เย็นทับเสียวถ้ายังเหี่ยวเสียสมโอ
โอ้ยไม่คิดว่าจะได้หลาย
เสียมาดิ
อันเททิ้งไปพร้อม
บ่
เอาบ่ได้พอได้พอได้
เฮ็ดหยังกันนะ
หอยร้ายน้อยปานนั้นก็เอาติ
เอาไปละ ได้ยินบ่เอาหอยหลายน้อยหลายใหญ่น่ะสามโพ หอยจูบเบ้าได้แต่ไหนเอ้ย
ผู้ใดมั่งเพิ่นเอาแน่ อยู่ลงไว้เท่านั้น
สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับน้องบัวแซบไทบ้านนะคะเนาะ มื้อนี้พี่น้องจากเฮาที่ไปงมหอยกันมาเด้อค่ะ ก็เอามาแกงนะคะ เอามาเตาะ เตาะก้นออก แล้วก็แกง แกงใส่ผักชีลาวเด้อค่ะ หอมหอมพี่น้อง ฮ้อนๆ กินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แล้วก็มีหน่อไม้ต้มเด้อค่ะ หน่อไม้เฮาเอาต้มแล้วก็เอามาจิ้มแจ่วเด้อค่ะ อันนี้อาวุธเฮาเด้อค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ กินข้าวยามบ่ายพี่น้อง น้ำแกงนัวๆ เสียงนก ดูดบ่ออกพี่น้อง หอย ได้อรรถรสด้วยพี่น้อง เบิ่ง ตัวหอย <laughs> ย่อย ดูดบ่ออก บักหอยหวานๆพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้ะ ดูกินน้ำมัน <laughs> ดูดบ่ออก อ๋อ เสียงงัวเพิ่นกลับบ้านนะพี่น้อง เสียงน้าละทอผ้า งมได้หลายๆเด้อพี่น้อง สี่สาวพากันลงน้ำ เอาน้ำมานำ หอมผักชีลาวนะพี่น้อง หอมหอม หัวเพิ่นกลับบ้าน อ๋อ พี่น้อง อิ่มแล้วบัดเนี่ย <laughs> แกงบักหลาย กินได้อยู่อยาก 10-20 หัวนี่แล้วมั้ง <laughs> สมอยาก ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้น้องบัว ที่พาออกไปหาเที่ยวท่ง หากับข้าวแซ่บๆ ไทบ้านเฮามาสู่กินเด้อค่ะ ในคลิปหน้า มื้อนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้า